สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่ฟาร์มระเบียงขาวเนาะ ก็นะคะจริงๆครูก็ มีธุรกิจนะคะรับสร้างบ้านเนาะเป็นเป็นครูสอนธุรกิจรับสร้างบ้าน แล้วก็ครูก็ทำเกี่ยวกับพวก บ้านเช่านะคะทำบ้านขายโครงการเนาะและอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของฟาร์มนะคะ วันนี้ บรรยากาศดีๆ ก็เลยอ่ะมาคุยกันนิดนึงนะคะ วันนี้มีลูกค้านะคะที่แบบว่าเป็นชาวต่างชาติที่ปกติของลูกค้ากลุ่มของครูเนี่ยนะที่หัวหินเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับชาวต่างชาติทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีลูกค้าถามเหมือนกันว่าเอ๊ะเนี่ย ช่วงโควิดเนี่ย แล้วลูกค้าคุณเป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ มีผลกระทบอะไรไหมถามว่ามีผลกระทบอะไรนะไหมในสำหรับธุรกิจของครูเนี่ยนะคะ ในกรณีที่ครูสอนเนี่ยมันเป็นออนไลน์อยู่แล้วอ่ะประเด็นแรกตัดไปนะ นะคะการการเจอตัวการแบบว่ามา take คอร์ส วี ไอ พี อาจจะไม่มีแต่ครูก็สามารถสอนออนไลน์ได้นะคะ กับในกรณีที่เอ่อครูเนี่ยทำธุรกิจบ้านเช่า แต่บ้านเช่าครูเนี่ยครูไม่ได้ให้รายวันครูปล่อยรายเดือนนะคะ แล้วรายเดือนเนี่ยก็คือเวลาฝรั่งเนี่ยเขาเซ็นสัญญาทีเนี่ยนะคะเขาเซ็นกันเป็นปีสองปีสามปีบางคนแบบว่า ต่อต่อทุกปีมาประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ พวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่รายได้ที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นแบบว่า passive income อะนะทีนี้พอมันเป็น passive income เนี่ยคุณก็จะมีรายได้อย่างนี้ทุกเดือน คุณบอกว่าเอาถ้าเป็น passive income เนี่ยไม่ต้องทำงานใช่ไหมนะคะ passive income ของคุณเนี่ยเอ่อการที่คุณมีรายได้ทุกเดือนนะคะการการที่คุณมีรายได้ทุกเดือนแบบเงินเข้ามาตลอดเวลา นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเล่นหุ้น คุณจะทำธุรกิจบ้านเช่า หรือคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ การมีเงินเข้าทุกเดือนนั่นคือ passive income แต่บางคนเนี่ยเขาชอบ passive income ที่แบบว่าให้คุณมี activity ในการทำงานด้วย บางคนอาจจะแบบเฮ้ยฉันอยากอยู่เฉยๆแล้วก็แบบว่ามีเงินทำงานก็ได้ แต่สุดท้ายคุณก็จะหาอะไรทำอยู่ดี เพราะว่าคุณก็จะเบื่อกับการที่แบบเอ้ยอยู่บ้านเฉยๆเนาะอย่างน้อยทำอะไรแล้วแบบว่ารู้สึกสนุกก็ยังดี ซึ่งจริงๆครูเห็นด้วยมากเลยนะ เพราะว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งถึงแม้มันจะมี passive income เนี่ย แต่ว่าสุดท้ายตื่นเช้ามามันก็ยังจะมีเป้าหมายว่า เอ้ย วันนี้อยู่ต้องทำเรื่องนี้นะ เอ้ย มีเป้าหมายว่า เอ้ย เดี๋ยวเราต้องทำเรื่องนั้นนะ แล้วทุกเรื่องมันคือการ support ในเรื่องของการทำงาน ทุกอย่างมัน support ในเรื่องของเงินที่เราจะได้รับมาในแต่ละเดือน แล้วมันก็สนุกด้วยนะคะ อย่างของครูเนี่ย ครูทำฟาร์มที่นี่จะบอกเลยครูไม่ได้เป็นฟาร์มแบบเชิงแบบประดิษฐ์บางคนทำฟาร์มเพื่อโชว์นะทำฟาร์มเพื่อโชว์แบบว่าใครมาถ่ายรูปเล่นสวย แต่ครูเนี่ยทำฟาร์มให้มันเป็นฟาร์มจริงๆ ฟาร์มคือวิถีชีวิตจริงๆ ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ บางคนแบบว่าเขาอาจจะเป็นในเชิง business ก็คือแบบทำฟาร์มให้มันเป็นลักษณะแบบ เอ่อคนมาแล้วว้าวแล้วสวยใช่ไหมถ่ายรูปเล่นได้นู่นนี่นั่นว่ากันไป แต่ของครูเนี่ยมันจะเป็นฟาร์มแบบว่า ถ้าใครมีลูกมีหลานเนาะแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอยากจะให้มาชมชีวิตธรรมชาติมาดูว่าเวลาแม่ไก่อารมณ์ดีเขาเดินเล่นกันแบบเนี้ยนะคะในข้างหลังครูเนี่ยใน background อยู่เนี่ย เขาเขาเล่นเขาเดินเล่นกันยังไงนะคะแล้วก็เวลาเขาจะลงแปลงผักเขาลงกันยังไง เพราะเราไม่ได้ทำเป็นเชิงอุตสาหกรรมขนาดนั้นแต่ว่าวันนี้ยอดยอดที่เราต้องส่งส่งผักออร์แกนิกเนี่ย ต้องอาทิตย์ละร้อยโลซึ่งเนี่ยก็เลยครูก็ต้องมา renovate ใหม่หมดเลยเพื่อให้มันเป็น ธุรกิจที่เราทำไปด้วยเราชอบที่จะทำฟาร์มเราชอบที่จะอยู่บรรยากาศแบบนี้มันมันรู้สึกสบายใช่ไหมคะ แล้วมันก็ได้เงินด้วยเนาะแล้วคนแถวนี้เนี่ยเขาก็มีงานทำด้วยเพราะว่าคนที่ทำกับครูที่นี่เนาะไม่ว่าจะปลูกผัก ตัดต้นไม้เลี้ยงไก่เป็นคนแถวนี้หมดเลย เอ่ออยู่กับครูมาประมาณแบบ สี่ห้า ปีแล้วอยู่มาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาอยู่บ้านนี้เขาก็ได้ทำงานด้วย เดินมาทำงานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบว่าโอ้ต้องนั่งรถเข้าเมืองนู่นนี่นั่นเสียค่ารถอีก อันนี้คือแบบ ทำได้ตลอดเดินมาทำงานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นอีกอารมณ์นึงซึ่งครูก็จะคีปอารมณ์แบบนี้เอาไว้คีปความเป็นธรรมชาติคีปความเป็นแบบ สบายๆเอาไว้ ใครที่แบบว่าอยากจะมาเที่ยวเราแบบดูศรีวิไลเข้าเมืองอาจจะไม่ได้มาที่ฟาร์มครูเนาะก็อาจจะต้องเข้าเมืองไปนะคะแต่ว่าของครูเนี่ยใครแบบว่าอยากมาดูวิถีชีวิตอยากมาดูแบบบรรยากาศปลูกผักยังไง มาดูบรรยากาศแม่ไก่อารมณ์ดีเขาเป็นยังไงก็มาดูที่นี่ได้เนี่ยค่ะเดี๋ยวกูจะแพนให้ดูรอบๆเป็นไง บรรยากาศดีไหมดีมากนะคะดีมากเลยวันนี้ครูไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศกรุงเทพเนาะ ครูก็เลยแบบว่าแต่งตัว relax relax นิดนึงนะคะเลยแบบ เอ่อ คืออยู่ที่นี่ก็คือจะไม่ได้แบบสไตล์นั้นอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าใครที่สนใจทำธุรกิจที่ไม่เป็น passive income นะ เอ่อในความคิดของครูเนี่ยครูชอบที่จะทำอสังหา นะคะทำอสังหา เอ่อทำให้ไม่เป็นรายได้เปิดปลูกบ้านเนาะแล้วก็ปล่อยเช่า หรือว่าสร้างบ้านไว้รอขายขายยังไม่ได้ปล่อยเช่าหรือว่าเอ้ยใครอยากได้ที่พร้อมบ้านก็ซื้อที่ครูแล้วก็กูก็ปลูกบ้านให้เนาะแล้วกูก็เอาเรื่องเนี้ยเรื่องพวกนี้มาสอนสอนการทำงานมาสอนว่าควรจะทำบ้านยังไงควรจะทำนู่นนี่นั่นยังไงให้มันแบบว่าสวยงามนะคะดังนั้นเนี่ยครูก็เลยคิดว่าการทำ passive income เป็นเรื่องดีเนาะแล้วถ้าใครสนใจนะคะการจะทำ passive income ก็มาลงเรียนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบ้านเช่าการทำเอ่ออสังหาบนแต่ไม่ยื่นจัดสรรนะครูจะไม่ได้ยื่นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรข้อกำหนดในการยื่นจัดสรรเลยไม่มีนะเพราะว่าครูไม่เคยทำนะคะครูจะทำเป็นธุรกิจขนาดเล็กก็คือ เป็นเฟสเฟสละแปดหลังจากนั้นก็เป็นเฟสสองเฟสสามไปก็จะได้ไม่ต้องยื่นจัดสรรไม่ต้องมีส่วนกลางไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางไม่ต้องยื่นสิ่งแวดล้อมอะไรเยอะแยะมากมายไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะทำเป็นเวนี้ตลอดเลยเนาะ แต่ส่วนเรื่องฟาร์มนะมันเป็นอีกช่องทางรายได้หนึ่งที่ทำไมครูถึงทำครูชอบ ครูชอบแบบนี้ชอบธรรมชาติแบบนี้นะสอง มัน support กับโครงการครูด้วย support หมายความว่าครูมีละครูมีออฟฟิศใช่ไหมแล้วออฟฟิศครูก็เป็นร้านกาแฟ เพราะว่าการทำร้านกาแฟ เอ่อกึ่งกึ่งออฟฟิศก็คือคนที่เข้ามาคุยงานกับครูคนที่มาคุยเรื่องบ้านกับครูมันทำไมคะมัน relax เหมือนมันได้กินกาแฟเหมือนแบบเออไม่ได้ต้องมาคุยงานแบบโอ้โหเข้าห้องประชุมเตรียมจะตัวจะโดนปิดการขายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ก็กินกาแฟชมวิวชมนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆแล้วก็คุยงานกันไปพาชมบ้านตัวอย่าง ชอบก็คุยกันต่อไม่ชอบก็ดีใจที่ได้รู้จักกันอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำฟาร์มตรงนี้ให้ไป support กับคนที่มาซื้อโครงการด้วยคนที่มาซื้อโครงการครูนะเดินมาดูฟาร์มทุกคนแล้วก็ชอบ เพราะถ้าถ้าเขาจะเลือกบ้านในเมือง นะเขาก็จะมาเลือกที่นี่อยู่แล้ว แสดงว่าเขาต้องชอบอะไรสักอย่างหนึ่งในความเป็นธรรมชาติของโครงการครูถูกปะเพราะฉะนั้นเวลาคนที่เขาจะมาซื้อบ้านครูแล้วเขาเดินมาดูฟาร์มแล้วเขาชอบเนี่ยก็คือเขาชอบบรรยากาศแบบนี้พอชอบบรรยากาศแบบนี้ปั๊บเราสร้างฟาร์มขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่าเวลาเขาอยู่เนี่ยเขาเดินมาซื้อผักครูได้เขาเดินมาดูไก่ได้เขาพาลูกมาเดินเล่นในนี้ได้ ถูกไหมเขาไม่ต้องไปหาธรรมธรรมชาติที่ไหนเลยบรรยากาศดีขนาดนี้วันไหนเขาอยากเข้าเมืองเขาก็เข้า แต่เอาสูดอากาศทุกวันทุกวันนะเขาขอสูดอากาศในธรรมชาติแบบนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นครูก็ทำธีมนี้แล้วก็ดึงลูกค้าด้วยฟาร์มดังนั้นเนี่ยค่ะการจะทำโครงการครูเลยจะบอกทริคไว้นิดนึงว่าบางทีคุณอาจจะต้องหาจุดเด่นของคุณออกมาวันนี้ถ้าคุณบอกว่า ถ้าคุณเป็นครูนะ คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณมีแต่จุดด้อยหมดแล้วหนึ่งครูไกลเมืองสอง เอ่อตอนแรกมาไกลเมืองหนึ่งแล้วใช่ไหมไฟไม่มีนะเออแล้วก็คนไม่รู้จัก ใช่ไหมคะ ไกลตลาดนู่นนี่นะโอ้หลายอย่าง แต่วันนี้ครูจะบอกว่าธุรกิจบ้านเช่าครูเต็มทุกหลังนะ เต็มทุกหลัง แต่ตอนนี้ครูก็เริ่มให้น้องๆเขาแบบว่าดิวกับคนข้างนอกก็คือปล่อยเช่าบ้านข้างนอกแล้วก็ปล่อยได้ด้วยนะ เลยคิดว่าการที่แบบเราเราทำธุรกิจแบบนี้นะคะเราดึงจุดเด่นของเราออกมาได้นะไม่จำเป็นที่ว่าคุณจะต้องแบบโอ้โห เนี่ยถ้าที่ดินคุณไม่ได้ติดทะเลเนี่ยรับรองเลยว่าคุณปล่อยเช่าไม่ได้แน่ๆเลยหรือว่า เออเนี่ยมันห่างมันไกลเมืองใครจะมาอยู่ คำนี้ครูเคยเจอคนที่พูดหลายคนมาก มาทำอะไรตรงนี้แล้วจะเออมีใครมาอยู่ ซึ่งวันนี้ครูก็พิสูจน์ว่ามันมันมันทำได้ถูกไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณคุณ set strategy มันคุณเซตว่ากลุ่มคือคุณคือใคร นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันสามารถทำได้เนาะคุณก็คือคนหนึ่งที่ทำได้เหมือนกันแต่ทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับ เอ่อการเรียนรู้แล้วก็มุ่งมั่นขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูให้เทคนิคไว้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่คุณจะอยู่ตรงไหนถ้าคุณมีธีมคุณมี ไอเดียนะคุณสามารถทำได้หมดเลย นะคะขอให้คุณเชื่อมั่นว่ามันทำได้ ให้คุณเชื่อมั่นว่า มันจะเป็นไปได้ ระยะเวลา ไม่ต้องไปสนใจ สนใจว่าเป้าหมายคุณคืออะไร มันจะถึงเป้าหมายวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ ปีนี้ปีหน้า ให้มันถึงเถอะ แต่คุณก็ทำมันด้วยอย่างเต็มที่แบบทุก step คือคุณทำไปแล้วให้คุณสนุกกับมันด้วยนะ อ่าถามว่าครูสนุกกับมันทุกวันไหมบางทีบางวันคุณครูก็แบบไม่สนุกก็มี แต่เราก็ต้องดึงตัวเรากลับมาว่าเฮ้ยไม่ได้มันมีเป้าหมายของเราอยู่ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำจนถึงให้มันถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นวันนี้เทคนิคของครูนะเคล็ดลับของครูก็คือถ้าคุณจะทำแบบ passive income คุณหา passive income ของคุณให้เจอสำหรับครูคือการทำบ้านเช่าการขายบ้าน เราลงทุนกับฟาร์มนู่นนี่นั่นของครูมันก็ไปของมันเรื่อยๆนะคะ เราก็ดึงจุดเด่นของคุณมาให้ได้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นตลาดที่โอ้ยมันแบบยากมากแต่สักวันหนึ่งนะถ้าคุณเจอจุดแข็งของคุณคุณก็จะสามารถดึงมันมาใช้ศักยภาพตรงนั้นได้นะคะครูคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนเนาะนะคะใครถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ